สวัสดีครับ คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า The Sand ถ้าใครพร้อมฟังสปอยแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมา มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามัน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วพี่อ้วนและเพื่อนอีกคนแบกอะไรมาสักอย่าง มันเป็นเมือกๆครับ ทั้งสองไปเจอมันที่ริมชายหาดเลยแบกมาด้วย ด้วยความคึกคะนอง พวกเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไร เลยเอาไปเผาไฟ แล้วภาพก็ตัดไป มาที่แคลรี่นางเอกของเรา เธอตื่นขึ้นมาคนแรก เธอออกไปดูข้างนอก เพื่อนๆยังไม่ตื่น อยู่บนรถมีสี่คน มีโจนาธซานด้า ลอนนี่ และตัวประกอบหนึ่งคน เป็นแฟนของลอนนี่ แคลรี่มองดูรอบๆ เธอเห็นนกตัวหนึ่ง มันโดนอะไรบางอย่างดูดลงไป จนหายวับไปกับตา เธอเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ ขณะนั้นเพื่อนอีกคนที่นอนอยู่เก้าอี้ไม้ก็ตื่นขึ้นมา เธอกำลังจะลุกออกจากเก้าอี้ แคลรี่เลยตะโกนบอกว่าห้ามเหยียบทรายนะ แต่มันไม่ทันแล้วครับ เธอก้าวขาลงไป เท่านั้นแหละ มีบางอย่างดึงขาเธอเอาไว้ เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆที่มองดูอยู่ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีเพื่อนชายคนหนึ่งจะเข้าไปช่วย แคลรี่และแฟนของเขาห้ามเอาไว้ แต่เขาไม่ยอมฟังครับ กระโดดลงจากรถทันที วิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลง แล้วลุกขึ้นมาไม่ได้ มีบางอย่างดูดเขาลงไป มันดูดเนื้อหนังเขาจนเหลือแต่กระดูก หน้านี่แหกไปหมดเลย สยองเกิน ทุกคนเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ เพื่อนพยายามสตาร์ทรถเพื่อไปช่วย แต่ทำยังไงก็ไม่ติด มิกกี้เลยหาของมาช่วย แต่มันไม่ทันแล้ว เขาถูกดูดลงไปในทราย ทุกคนเสียใจมากที่เสียเพื่อนไปถึงสองคน โดยเฉพาะลอนนี่ เธอเสียใจมากที่เสียแฟนเธอไป พวกเขาเถียงกันไปมาว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันสามารถกลืนคนไปได้ทั้งตัว มันไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้ จะโทรหาคนอื่นให้มาช่วยก็ไม่ได้ เพราะโทรศัพท์อยู่หลังรถ มิกกี้บอกให้โจนาธลองสตาร์ทรถอีกที แต่มันไม่ติดเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนนี้เปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้ แบตเลยหมด แคลรี่เดินไปใกล้ๆทราย เธออยากรู้ว่ามันคืออะไร เธอเอามือออกไป เส้นขาวๆก็ลอยขึ้นมา มันพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างที่เข้าใกล้ทราย ขณะนั้นพี่อ้วนตื่นขึ้นมาพอดี เขาอยู่ในถังครับ เมื่อคืนนี้ถูกเพื่อนๆแกล้งจับมายัดไว้ในถัง พี่อ้วนโมโหมากแล้วหาทางออกจากถัง เพื่อนๆห้ามเอาไว้ บอกว่ามีบางอย่างอยู่ในทราย มันดูดเพื่อนของเราไปสองคนแล้ว ถ้านายอยากตายก็ออกมาเลย พี่อ้วนไม่ค่อยเชื่อครับ จะมาแกล้งกูอีกละสิ แต่เพื่อนๆพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ขอร้องให้อยู่นิ่งๆ จนพี่อ้วนยอมเชื่อ มิกกี้บอกว่าจะหาทางช่วยให้พี่อ้วนรอก่อน พี่อ้วนบอกว่ารีบๆช่วยฉันออกไป ตอนนี้เจ็บตัวมากแล้ว ตอนนี้ทุกคนสิ้นหวังมากเลยครับ ไม่รู้จะเอายังไงต่อไป ปล่อยเวลาไหลไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง พี่อ้วนของเราต้องทนอยู่ในถังต่อไป ตอนนี้เขาเจ็บมากเลยครับ ขยับไปไหนไม่ได้ ร้อนก็ร้อน โจนาธเลยโยนครีมกันแดดให้พี่อ้วนทา ช่วยเขาได้เยอะเลยครับ พวกเขาเริ่มปรึกษากันจะเอายังไงต่อไป ถึงรอไปแบบนี้ได้ตายกันหมดแน่ แต่ในขณะนั้นแคลรี่มองเห็นไข่ที่ถูกเผาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้มันได้แตกออกแล้ว ทุกคนพากันตกใจเพราะคิดว่าเป็นไข่ของสัตว์ประหลาด พวกเขาพูดคุยกันไปมา จนได้ข้อสรุปว่า พวกมันเป็นไข่ของสัตว์ประหลาด พวกมันออกมาจากไข่และไปฝังตัวอยู่ในดินทราย แคลรี่อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เธอวิ่งไปเอาไส้กรอกมา เธอโยนไปที่ทราย มีเส้นขาวๆดึงลงไป โยนไปหลายที่ก็เหมือนเดิมครับ แคลรี่เลยเปลี่ยนที่โยน โยนไปอีกฝั่งหนึ่งก็พบว่าไส้กรอกไม่ถูกดูดลงไป แสดงว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้อยู่ตรงนั้น พวกเขาทุกคนดีใจมากครับ เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว ระหว่างนั้นพี่อ้วนเห็นนกถูกกินต่อหน้า เขาเริ่มสติแตกขึ้นมา แคลรี่บอกพี่อ้วนไปว่า เราจะรอดทุกคน เดี๋ยวมีคนมาช่วย อดทนรอก่อน ลอนนี่พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะตายกันหมด ไม่มีคนมาช่วยหรอก แม้แต่รถกับเรือยังไม่เห็นเลย โจนาได้ยินแบบนั้นเขาคิดอะไรได้บางอย่าง เอา surfboard ที่อยู่หลังรถมา เอามาเรียงต่อกัน เพื่อไปยังโต๊ะไม้ พอที่โต๊ะนั้นมีของกินอยู่ เขาค่อยๆเดินไปช้าๆ อย่างใจเย็น จนใกล้จะถึงโต๊ะแล้ว แต่ระหว่างก้าวขาไปเหยียบโต๊ะ ขาอีกข้างที่เหยียบ surfboard ดันไหลออกไปทำให้เขาต้องยันตัวเองเอาไว้ เพื่อนๆพากันแตกตื่น แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่ยืนให้กำลังใจ surfboard เริ่มไหลไปเรื่อยๆครับ ตัวเขาก็เริ่มต่ำลงมาจนเกือบถึงทรายแล้ว แต่ทันใดนั้นพวกสัตว์ประหลาดมันโผล่ออกมา มันเข้าไปดูดเนื้อเขา โจนาที่เห็นแบบนั้นเลยใช้แรงที่มีผลักตัวเองขึ้นมา จนขึ้นไปบนโต๊ะได้ เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พอโดนพิษของมันทำให้อาการของเขาแย่ลงไปเรื่อยๆ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง หน้าท้องของเขาก็เริ่มเน่าแล้วครับ เพื่อนๆเห็นแบบนั้นถึงกับรับไม่ได้ โจนาดพยายามตั้งสติ แล้วเอาน้ำในกระเป๋าโยนให้พี่อ้วนและเพื่อนคนอื่นๆ ขณะที่เขาโยนน้ำไปให้เพื่อนๆนั้น เขาเกิดเจ็บแผลขึ้นมา ตอนนี้โจนาดไม่ไหวแล้วครับ แผลที่อยู่หน้าท้องเริ่มเน่าขึ้นทุกที ซึ่งตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดกำลังเจาะยางรถ จนยางรถแตก พวกเขาเห็นแบบนั้นตกใจมากครับ เพราะไม่คิดว่าพวกมันจะเจาะยางรถได้ พวกเขาก็คิดว่าถึงรอไปแบบนี้ได้ตายแน่ๆ ลอนนี่เลยอาสาไปเอาโทรศัพท์ที่อยู่หลังรถ เพื่ออีกคนจับเธอไว้ เธอกลัวมากเลยครับ เธอเสียบกุญแจเข้าไปได้แล้ว แต่ระหว่างยกขึ้นนั้นมาติดกับขาเธอครับ จนเกือบพลาดตกลงไป ยังดีมีเพื่อนอีกคนช่วยดึงไว้ แคลรี่เอาไม้มาให้เธอจับอีก เพื่อให้เธอเปิดท้ายรถได้ เธอไปเปิดท้ายรถอีกครั้ง รอบนี้เธอเปิดได้ แต่ในขณะนั้นตำรวจขับรถมาพอดี เขาบีบแตรเสียงดังทำให้ลอนนี่ตกใจ แล้วฝากระโปรงหล่นมาทับนิ้วเธอทันที เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ทุกคนที่เห็นตำรวจดีใจมากครับ รีบขอความช่วยเหลือ เขาก็ถามไปนะครับว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ แคลรี่ตะโกนบอกว่ามีบางอย่างอยู่ในทราย ให้นั่งอยู่ในรถแล้วขอกำลังเสริม แต่เขาไม่ยอมฟังครับ เขาคิดว่าวัยรุ่นพวกนี้ต้องติดยาแน่ๆ เขาเปิดประตูลงมาเดินต่อไปได้เฉย พวกสัตว์ประหลาดเจาะรองเท้าเขาไม่ได้ อาจเป็นเพราะรองเท้าเขาครับ มันหนาเกินไป พวกเขาเห็นแบบนั้นก็แปลกใจมากครับทำไมตำรวจคนนี้ยังเดินต่อมาได้ ตำรวจเดินไปหาพี่อ้วนเขาว่าจะช่วยแต่ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเลยเปลี่ยนใจ เขาเดินไปหาสองสาวเขาเห็นลอนนี่ถูกหนีบเขาไม่ช่วยครับเขายืนมองเฉยๆแล้วพูดไปเรื่อยแคลรี่ตะโกนด่าตำรวจไปว่ามาช่วยพวกเราได้แล้วมัวยืนทำอะไรอยู่ไม่เห็นหรือไงพวกเรากำลังจะตายตำรวจคิดว่าพวกเขาเมายาครับเลยไม่ได้ฟังที่พวกเขาพูดถึงอธิบายยังไงก็ไม่เชื่อระหว่างนั้นเขาทำกุญแจตกเขาก้มไปเก็บมือของเขาก็ถูกดูดทันทีดึงออกไม่ได้ด้วยสุดท้ายตำรวจคนนี้ก็ถูกสัตว์ประหลาดลากไปกินต่อหน้าทุกคน มิกกี้เลยอาสาไปที่รถตำรวจเขาบอกให้ซานด้าโยนผ้ามาให้เขาแต่ระหว่างที่โยนมานั้นเขาพลัดตกลงไป ทำให้พวกสัตว์ประหลาดเข้ามาดูดมิกกี้อย่างรวดเร็วเพื่อนๆเห็นแบบนั้นตกใจมากครับเขาถูกดูดเนื้อหนังจนหายไปหมดแล้วตัวเขาก็หายไปทุกคนเสียใจมากเลยครับแคลรี่เห็นไม้ที่อยู่ตรงหน้าเธอคิดว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่สามารถเจาะไม้ได้เธอบอกให้ซานด้าเอาไม้มาเรียงต่อกันเพื่อเดินไปที่โต๊ะ จากนั้นแคลรี่กระโดดไปที่รถเธอบอกโจนาดและพี่อ้วนให้อดทนรอก่อนเดี๋ยวหาทางช่วยตอนนี้โจนาดไม่ไหวหรอกครับอาการล่อแร่ใกล้จะตายส่วนพี่อ้วนถังรัดตัวเขาจนมีเลือดไหลออกมาตอนนี้เขาแทบทนไม่ได้ ทั้งสองไปช่วยรอนนี่ดึงมือที่ติดอยู่ท้ายรถออกมาจนช่วยเธอได้ จากนั้นทั้งสามจะเดินไปตามไม้เพื่อไปที่โต๊ะ ซานด้าเดินไปก่อนตามด้วยแคลรี่เหลือแค่รอนนี่คนเดียวเธอเดินมาตามปกติแต่ระหว่างนั้นเธอดันล้มลงจนพวกมันเอาเธอไปกินทุกคนเสียใจมากแต่มัวช้าไม่ได้ไม่งั้นตายกันหมดซานด้าเลยคิดอะไรได้เธอเอาผ้ามามัดเท้าเพื่อวิ่งไปที่รถตำรวจ เธอวิ่งออกไปอย่างไวจนไปถึงรถตำรวจได้สำเร็จทุกคนดีใจมากที่จะรอดแล้วเลือดที่ไหลออกมาจากพี่อ้วนมันไหลลงทรายจนพวกสัตว์ประหลาดได้กินเลือดมันพยายามพังถังเข้ามาจนสุดท้ายพี่อ้วนก็ไม่รอดถูกมันดึงลงไป ระหว่างที่ทุกคนอึ้งอยู่นั้นก็มีสัตว์ประหลาดมากระแทกรถจนทำให้ซานด้าล้มลงและสลบไป เวลาผ่านไปจนค่ำมืดซานด้าได้ตื่นขึ้นเธอปีนขึ้นไปหลังรถแล้วหยิบเบาะลมที่ช่วยเหลือตำรวจมาเป่าลมใส่จนเต็มซานด้าไปช่วยโจนาและแคลรี่ช่วยพยุงโจนาจนเข้ามาในรถได้ แต่ระหว่างนั้นสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาพอดีมันตัวใหญ่มากแคลรี่ยังอยู่ด้านนอกอยู่มันเข้าโจมตีเธอแต่เธอหลบได้แล้ววิ่งขึ้นไปบนหลังรถเธอเห็นน้ำมันที่อยู่หลังรถตำรวจเธอเลยคิดอะไรดีๆได้เธอเอาน้ำมันมาเทรอบรถเพื่อเตรียมจัดการมัน พอสัตว์ประหลาดออกมาแคลรี่จัดการเผามันทันทีจนไฟไหม้อย่างรวดเร็วมันดิ้นทุรนทุราย ซานด้าเรียกให้แคลรี่กลับเข้ารถมาเธอก็รีบกลับเข้าไปแต่พวกสัตว์ประหลาดมันยังไม่หมดครับพวกมันพยายามพังรถเข้ามาพวกเธอกลัวมากกลัวมันเข้ามาได้ จนผ่านไปสักพักหนึ่งก็สงบลง เช้าวันต่อมามีคนมาเคาะกระจกทำให้แคลรี่สะดุ้งตื่นขึ้น เธอออกมาด้านนอก และลองเหยียบทรายดู ก็พบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกมันได้หายไปจนหมดแล้ว ส่วนโจนาทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาได้ตายคารถ จนสุดท้ายก็เหลือกันแค่สองคน เหลือซานด้ากับแคลรี่ ทั้งสองเดินออกมาจากที่นั่น แล้วภาพก็แสดงให้ดูว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้หายไปไหน พวกมันมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่ ริมชายหาดที่มีผู้คนมากมาย แล้วหนังเรื่องนี้ก็ตัดจบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า